เห็นว่าโด่งดังมากจาก Twitter ส่วนผสมมันสุดปังมากเลยนะคะ เนื้อสัมผัสเขาอะที่มันใช้โคตรง่าย เนื้อมันเบามากเหลว ใช้ได้กับทุกๆ routine ของทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาแปลกเลยนะคะ อยู่ในห้องน้ำเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาทาครีมให้ทุกคนดูกันไม่ใช่ครีมเป็นเซรั่มที่ขวัญได้ใช้มาเป็นเวลา 1 เดือนเต็มๆแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตผลลัพธ์ให้ทุกคนดูกันเลยว่ามัน work หรือไม่ work แค่ไหนนะคะ นั่นก็คือ Ultimate White Serum จาก Skinlist นั่นเองค่ะขวดนี้เลยนี่โอเคค่ะหลังจากที่ขวัญได้เกริ่นไปแล้วนิดนึงนะคะ ว่ามันคือตัวนี้นะคะจาก The Skinlist นะคะ ก็เดี๋ยวขอเกริ่นเท้าความไปนึงว่าขวัญรู้จักแบรนด์นี้ได้ยังไงเนาะคือจริงๆตอนแรกเนี่ยขวัญได้ลองใช้สูตรที่ยังไม่ได้ปรับปรุงนะคะ เพราะว่าเห็นว่าโด่งดังมากจาก Twitter เนื่องจากเป็นแบรนด์ไทยที่ส่วนผสมมันสุดปังมากเลยนะคะ คือมีแต่ whitening ตัวดีๆทั้งนั้นเลย แถมเนื้อเบานะคะ เกลี่ยง่ายมันเหลวอะคือมันก็จะไม่ได้หนักหน้าเนาะขวัญเลยได้ไปซื้อมาลองนะคะ หลังใช้ก็คือรู้สึกว่าแบบมันดีมากอะรอยสิวคือจางไวมากๆเลยนะคะ ขวัญก็เลยได้เอามาพูดถึงใน IG บ้างนะคะ หลายๆคนก็ request มาว่าแบบอยากให้ขวัญทำ review นะคะ แต่เนื่องจากสูตรที่ขวัญมีมันเป็นสูตรเก่านะคะ ทางแบรนด์นะคะก็เลยได้ให้ขวดนี้ขวัญมานะคะ ซึ่งเป็นสูตรใหม่ที่เขาปรับปรุงแล้วนะคะ ตอนแรกเนี่ยขวัญก็จะไปซื้อเหมือนกันแต่ว่าทุกคนซื้อกันไวมากจนมันหมดสต็อกเลยนะคะ แล้วก็ทางแบรนด์ก็นั่นแหละส่งมาให้ขวัญนะคะ แล้วก็สปอนเซอร์คลิปนี้ด้วยนะคะ ขวัญก็ได้ลองใช้ 1 เดือนแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเจ้าตัวนี้นะคะ มันดียังไงทำไมขวัญถึงชอบนะคะ จุดเด่นเลยนะคะของ Ultimate White Serum จาก The Skinlist นะคะ คือเขามีสาร Whitening เนี่ยใส่มาหลายตัวเลยนะคะ เช่น Niacinamide นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวสำคัญในการลดการขนย้ายเม็ดสีนะคะ คือมันจะมีตัวที่ผลิตเม็ดสีใช่ป่ะ แล้วก็ตัวที่มันจะเหมือนขนย้ายเม็ดสีขึ้นมาให้เราเห็นบนผิวเรานะ มันก็จะไปยับยั้งตรงกลไกนั้นค่ะต่อไปนะคะ Alpha Arbutin Licorice Root Extract นะคะ ก็จะช่วยยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ tyrosinase นะคะ ซึ่งเป็นตัวการที่ไปกระตุ้นการผลิตเม็ดสีเหมือนกัน ตัวต่อไปนะคะ N-acetyl D-glucosamine นะคะ ตัวนี้จะทำงานคู่กับ niacinamide นะคะ ก็จะช่วยเรื่อง whitening ด้วยการแบบผลัดผิวอ่อนๆ กระตุ้นการสร้าง hyaluronic acid นะคะ แล้วก็ยับยั้งการผลิตเม็ดสีเหมือนกันตัวต่อไปนะคะ Tranexamic acid นะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นตัวเด่นเลยที่จัดการเรื่องของฝ้ากระใส่มามากเท่าที่จะเห็นผลได้ในสกินแคร์นะคะ ในขวดนี้เนี่ย นอกจากตัวนี้นะคะจะเด่นเรื่องของฝ้ากระแล้วนะคะ เขายังมีข้อมูลที่คนพยายามหาแล้วก็ยังไม่ได้เจออะไรที่มันแบบชัดเจนฟันธงมากขนาดนั้นนะคะ เอาเป็นว่ามันสามารถที่อาจจะช่วยลดรอยแดงได้นะคะ คือรอยแดงจากพวกเส้นเลือดบริเวณสิวอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเป็นตัวสำคัญเลยที่ขวัญหวังว่ามันจะช่วยเรื่องรอยแดงของขวัญได้ ปกติขวัญอาจจะไม่ค่อยเป็นรอยดำถ้าเกิดใครได้ติดตามขวัญอยู่อะเป็นแต่รอยแดงไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าผิวขวัญค่อนข้างบางแล้วก็ค่อนข้างขาว มันก็เลยเห็นรอยแดงเนี่ยค่อนข้างชัดมากแล้วมันรักษายากมากๆนะคะ มันไม่ค่อยมีสกินแคร์ในท้องตลาดที่จะตอบโจทย์เรื่องของรอยแดงเท่าไหร่ แล้วการรักษารอยแดงนอกจากเลเซอร์แล้ว <laughs> อย่างที่บอกคือยากมากจริง แล้วนี่คือสูตรเก่านะคะ นี่คือสูตรใหม่หน้าตาเขาเนี่ยแทบจะเหมือนเดิมเลยนะคะ แตกต่างกันที่ หัวปั๊มเล็กน้อยเนาะเนี่ยหัวปั๊มเขาก็จะต่างกันเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ส่วนผสมของเขาที่เขาทำการปรับนะคะ คือสูตรเก่าเนี่ยจะเห็นเลยว่ามี niacinamide เนี่ย10%นะคะเขาก็ปรับใหม่เป็นแค่ 5%นะคะ แล้วก็ปรับเพิ่ม tranexamic acid นะคะจาก 2%เป็น 3%เพื่อความเหมาะสมในการลดจุดด่างดำนะเพราะจริงๆแล้วอะ niacinamide 5%อะก็เป็นปริมาณที่เข้มข้นเหมาะสมสำหรับการลดรอยดำแล้วค่ะ จุดเด่นเลยอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ขวัญชอบแบรนด์นี้นะคะ ชอบเซรั่มตัวนี้ก็คือเนื้อสัมผัสเขาอะที่มันใช้โคตรง่าย เนื้อมันเบามากเหลว ใช้ได้กับทุกๆ routine ของทุกคนเลยนะคะ คือมันสามารถเสริมไปได้เลยง่าย ๆเลยนะคะ เนื้อเขาอะสูตรใหม่อะเบากว่าสูตรเดิมนะคะแล้วก็กลิ่นเนี่ยไม่ได้แรงเท่าสูตรเดิมแล้ว สูตรเดิมเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นแบบบอกไม่ถูก ไม่ได้หอมแล้วก็ไม่ได้เหม็นนะคะ ส่วนตัวขวัญว่าพอมันกลิ่นมันน้อยลงอะมันก็เป็น feeling ที่ดีขึ้นในการใช้นะคะ
นี่เลยนะคะ ขวัญก็จะมาทาให้ทุกคนดูนะคะ ปกติขวัญก็จะลงเป็นเหมือนแบบ first care ก่อนใช่ปะแล้วก็จะตามด้วยเซรั่มของ The Skinlist ตัวนี้เลยนะคะ ขวัญจะใช้ประมาณ 1 ปั๊มถึง 2 ปั๊มนะ แล้วก็ มันซึมไวมากๆนะคะ แล้วก็ทาง่าย คือมันสามารถแทรกอยู่ใน routine ของใครก็ได้ หน้ามันหน้าแห้งเป็นยังไงก็ได้ คือเนื้อมันแบบ friendly กับสกินแคร์ตัวอื่นๆมากๆเลยนะคะแป๊บเดียวมันก็ซึมไปละ ไม่ได้แบบเหนียวหน้าขนาดนั้นด้วยนะคะ มันจะเป็นเซรั่มแบบเหลวๆ เนื้อสีเหลืองอ่อนๆ แล้วก็จะมีกลิ่นแบบเล็กน้อยซึมหมดแล้ว แล้วเราก็ลงขั้นตอนต่อไปได้เลยค่ะ
ส่วนตัววิธีการใช้ของขวัญนะคะ ก็คือจะใช้ประจำทุกวันเป็นเวลา 1 เดือนเต็มนะคะ เช้าเย็นเลยเพราะว่าตัวนี้ทาออกแดดได้ไม่ต้องกังวลเนาะเนื้อเบาไม่เหนอะหนะถึงจะเหนอะขวัญรู้สึกว่ามันก็คือแป๊บเดียวอะตอนที่มันแบบเซ็ตตัวแป๊บเดียวนะคะหลังใช้ 1 เดือนนะคะ proudly present มากเลยนะคะ จะบอกเลยว่าขวัญอะเพิ่งจะเห็นรูป before after ของตัวเองอะเมื่อประมาณ 2 วันที่แล้ว นั่นเองนะคะ เพราะว่าใช้ขวัญอะแบบพยายามที่จะไม่คิดอะไรพยายามที่จะไม่ได้แบบคาดหวังผลอะไรมากกลัวแป๊กกันเนาะแต่ว่านี่ค่ะคือผลลัพธ์หลังจากใช้ 1 เดือน โดยที่ขวัญบอกตรงตามตรงว่าขวัญก็มีใช้สกินแคร์อื่นๆด้วย แต่ในเรื่องของ whitening อะขวัญใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลยนะคะ จะบอกว่ามันลดรอยสิวของขวัญได้ค่อนข้างดีมากเลยนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นรอยแดง คือโอเคมันก็หายตามกาลเวลาของมันด้วย แต่ว่ามันเหมือนกับทำให้มันหายไวขึ้นด้วยอะค่ะ แล้วผิวหน้ามันดูกระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะ หน้ามันก็ดูแบบไม่ค่อยหมองเหมือนตอนที่ยังไม่ได้ใช้ด้วยค่ะก็เป็นว่านะคะขวัญนะประทับใจมากทั้งในแง่ของเนื้อสัมผัสที่ใช้ง่าย ใส่ไปได้ในทุกๆ routine ของทุกคนเลย ผิวแห้งผิวมันผิวผสมใช้ได้หมด แล้วก็คือเนื้อส่วนผสมของเขาเนี่ยดีนะคะ ส่วนผสมมี whitening หลายตัว คือเวลาการที่เราจะใช้ whitening อะขวัญแนะนำว่าถ้ามันมีหลายตัว มันก็จะช่วยกันในหลาย ๆ กลไกเนาะมันก็จะแบบมันทำให้เร็วขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของราคาแล้วก็ความหาซื้อง่ายส่วนตัวขวัญรู้สึกว่ามันซื้อง่ายนะ คือกดไปใน Shopee ก็ได้แล้วนะคะ ราคาไม่แรงนะคะสำหรับขวัญรู้สึกว่ามันไม่แรงเลยเมื่อเทียบกับผลลัพธ์ที่ได้เนาะ 790 บาท ใช้ 1 ปั๊มอะพอแล้ว เพราะว่ามันเกลี่ยง่ายนะคะ อันนี้ 30 ml ก็ใช้มา 1 เดือนแล้วขวัญยังเหลืออยู่เลยนะ เดี๋ยวขวัญหยิบให้ดูขวดเก่า ส่วนตัวขวัญว่ามันก็คุ้มค่ามากเลยนะคะ ใช้ 1 เดือนแล้วแบบเฮ้ยยังเหลือตั้งเนี่ยเหลือประมาณเท่านี้ก็คือใช้ได้ประมาณแบบ 10 15 วันเลยประมาณนี้เนาะคุ้มๆเลยนะคะ ไปลองดูกัน เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ไทยที่สำหรับขวัญอะว้าวมากนะคะ แล้วมันทำให้ขวัญอะอยากจะลองตัวอื่นๆของเขา ซึ่งขวัญมีโอกาสได้ลองใช้ตัวสีฟ้าที่เป็นตัวเติมน้ำให้ผิวนะอันนั้นก็ work มากๆเหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่ได้เก็บผลลัพธ์แบบชัดเจนอะไรเท่ารุ่นนี้นะคะ เอาเป็นว่าเห็นผลลัพธ์แล้ว ฟังดูแล้วถ้าอยากใช้อยากซื้อนะคะ ก็ไปซื้อกันได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขวัญก็ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย